ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหยวนต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องวันศุกร์ที่หกธันวาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก เจ็ดหนึ่งเก้า ศูนย์สามหก ครับเลขล่างก็ออกเก้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องของเซียนหยวนงวดที่ผ่านมาก็หลุดเด้อพี่น้อง นะครับวันศุกร์ที่หกธันวาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งโลดเจ็ดกับแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับเจ็ดกับแปดกับบ่มาจักตัวพี่น้อง มีแต่เลขใกล้เคียง เจ็ดสามแปดสามเก้าสองเก้าเจ็ดออกเก้าศูนย์สามหกนะพี่น้องเนาะ ครับ ฮะบ่ว่ากันพี่น้องมีเขาไม่หลุดนะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ กับลาวพัฒนาเซียนหยวนนะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ บรรยากาศร่มดีดีพี่น้อง ครับลาวพัฒนาเซียนหยวน ครับบนล่างพี่น้อง
เอาไว้มันแด
แต่ว่าเพิ่งว่าเอาติดหน่อยมากเขาก็ตกปลา
อืม
จริง
ขยับไปยายทำ
ๆอะไรอยู่ถึงเนาะจริง
ครับบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดนะครับ ครับส่วนจับคู่เลยพี่น้องเด้อ ศูนย์ศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม เจ็ดสองนะครับ
เห็นแล้วมาเขาว่า
หนังดู
เจ็ดห้า แปดสอง แปดสาม แปดหกนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
เก้าเจ็ด
หมายถึงหมดแล้ว
เก้าสอง หกสามนะครับ โอ้แปดเก้าสิบสิบเอ็ดตัวพี่น้อง
ไปโรงเรียนแบบนั้น
ครับแต่ว่าก็มีตัวเน้นได้พี่น้องเน้นเน้นที่
เดี๋ยวจะหลับจะไปสาบา
ศูนย์ศูนย์ เจ็ดห้า
เดี๋ยวมันก็ดึง ดีดีแล้วแต่ว่ามัน
ค่ะแค่นั้น
เก้าเจ็ด
แข็ง
โอ้ ห้าสามพี่น้อง
แต่แซ่บ แต่แซ่บอืม
เจ็ดสอง แปดสาม ครับ
ใครบอกว่าบ่ใส่บิ๊กเฮ็ดใหม่ให้เลย
อืมนั่นแหละ
ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ
มันมันบ่แข็ง
แต่ว่าอย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมครับโทรไว้นำ
เนี่ย
นะครับ
อืม
แต่กูอยากลาบอยู่แต่มันแข็ง
เอาข้ามเขาก็ข้ามมา
ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ
แต่มันจะเบิดแล้ว
ครับวันจันทร์ที่เก้าธันวาคมสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนหยวนบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดนะครับ แต่ว่าเลขจับคู่หลายตัวเลยพี่น้อง สิบเอ็ดตัว ครับแต่ว่าก็เน้นก็ตามที่โปรแกรมนั่นไปนี่นะพี่น้องตัวเน้นเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา
คือบ่ใส่ขัง
ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน หาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วขอให้เขาขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอให้เอฟ
ใส่เขาลงไปเลย
ซีโชคๆมันๆเนาะพี่น้องเนาะเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม